นะผมต้องทำให้เป็นส่วน5ไอ้ตรงนี้มีปัญหาครับมันของเดิมมันอยู่แล้วนี่ครับ11ส่วน5มันของเดิมมันอยู่แล้ว แต่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นส่วนอะไรครับส่วน5ครับ โอเคคุณต้องเปลี่ยนเป็นส่วน5ทำไมต้องส่วน5ได้ผมสังเกตไงผมบอกเราสังเกตตัวแรกกับตัวสุดท้ายมันอนุกรมส่วนคงที่อยู่ที่5เพราะฉะนั้นตัวอื่นต้องคงที่อยู่ที่5เช่นเดียวกันแล้วคุณจะทำยังไงให้2ตัวกลางเนี่ยครับให้มีส่วน คงที่อยู่ที่5แต่หารก็แล้วต้องได้1เหมือนเดิมนะดูตัวแรกครับ1ใช่ไหม ตรงนี้มัน1ครับหาร5แล้วต้องได้1เหมือนเดิมนะต้องได้1เหมือนเดิมข้างบนเพราะฉะนั้นคุณก็ไปคิดมาเอ๊ะเลขอะไรวะหาร5ได้1คุณไปนั่งวิเคราะห์เลขอะไรล่ะหาร5ได้1ก็เลข5ไงฮะ ใช่ไหมฮะก็เลข5 5 5นี่1เห็นไหมครับ ผมจากเลข1ผมแปลงเป็น5ส่วน5นั่นเอง แต่เราต้องทำให้ส่วน5แต่เราไปคิดเองว่าเลขอะไรวะหาร5ได้1เพราะจุดประสงค์เราต้องการให้เป็นส่วน5ครับ ต่อมาครับ16ส่วน10ต้องการแปลงเป็นส่วน5เช่นเดียวกันไอ้นี่ไม่ต้องหารครับคุณก็ทำไปเลขเศษส่วนต่ำก็จบแล้ว เอาแม่ส่วนคูณแม่2ไปหารทั้งเศษและส่วนเดี๋ยวส่วนเป็น5เองครับ นี่ไงครับแม่2อะไรครับ16หาร2ได้8นะ10หาร2เหลือ5เห็นไหมครับ ตรงนี้กลายเป็น8ส่วน5ครับเอาแม่ส่วนคูณแม่2ไปหาร นะทั้งเศษและส่วนมันก็กลายเป็นส่วน5และซึ่ง8ส่วน5มันก็เท่ากับ16ส่วน10นั่นแหละ โอเคไหมผลหารมันเท่ากัน นะครับโอเคครับเพราะฉะนั้นเมื่อผมแปลงเป็นส่วน5หมดเรียบร้อยแล้วคำตอบผมได้อนุกรมส่วนอย่างรวดเร็วครับส่วน5ด้วย คำตอบของเราเนี่ยอนุกรมส่วนต้องคงที่ที่5ด้วยเพราะทุกที่ก็คงที่5หมดนี่ครับเพราะอนุกรมส่วนเราต้องคงที่อยู่ที่5ครับ คราวนี้อนุกรมเศษของเราล่ะครับ อนุกรมเศษของเราก็ต้องไปคำนวณมาจากเศษไงครับไปคำนวณมาจากเศษเลย โอเคไหมไปคำนวณมาจากเศษครับ เมื่อเศษของเราดู2 5 8 11เป็นไงครับมันเป็นอนุกรมเพิ่มขึ้นครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ นะครับ ไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบสูตรคูณแน่นอนเพราะ2คูณเลยได้5ก็ไม่มีด้วยเนี่ย2คูณเลยได้5ก็ไม่มี นะครับแบบสะสมก็ไม่ใช่เพราะ2บวก5มันได้7ไม่ใช่8เมื่อไม่ใช่มันก็ต้องเป็นการเพิ่มขึ้นแบบบวกมันบวกเพิ่มขึ้นครั้งเท่าไหร่เราก็ตีแฉกดูเลยครับ ใช่ไหมเราตีแฉกดูครับมันบวกเพิ่มขึ้นครั้งละ3แสดงว่า11มาสู่คำตอบก็ต้องเพิ่มขึ้นครั้งละ3เหมือนกัน11บวก3ได้14ครับ โอเคไหมเราได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว โอเคนี่คืออนุกรมเศษส่วนครับผมพูดหมดแล้วอนุกรมทั้ง4ชนิดครับที่ข้อสอบสามารถออกได้ นะมีอยู่4ชนิดตามที่ผมบรรยายไป นะคุณก็ไปทำความศึกษาทำความเข้าใจให้แม่น โอเคไหมครับนะผมก็จะมีโจทย์ให้คุณไปฝึกทำที่บ้านเห็นไหมครับคุณก็ลองฝึกดูนะครับ อ่ะคราวนี้มาดู อนุกรมสัมพันธ์นะฮะ หัวข้อถัดมานั้นเรามาพูดอนุกรมสัมพันธ์กัน นะอนุกรม สัมพันธ์ โอเคปะหัวข้อนี้เราจะพูดอนุกรมสัมพันธ์ คำว่าอนุกรมสัมพันธ์เนี่ยครับข้อสอบเขาจะให้รูปภาพมาแล้วมีตัวเลขตำแหน่งต่างๆนะครับแล้วจะมีตัวเลขตำแหน่งต่างๆแล้วจะให้หาตัวเลขนะในช่องที่มี question mark คือเขาถามอยู่นั่นเองนะครับเช่นนะโจทย์ข้อ1ผมบอกว่านะดูโจทย์แรกผมมีรูปภาพมา นะมีรูปภาพมา3รูป โอเคไหม นะมีรูปภาพอยู่3รูป ทั้ง3รูปนี้มันจะมีความสัมพันธ์เหมือนกัน นะจะมีความสัมพันธ์1 2 2นะ2 4 8นะครับแล้วก็3 question mark และเลข6โอเคเขาถามเธอตรงนี้ นะว่าไอ้ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ เราก็ดูครับไอ้ทั้ง3รูปนี้จะมีความสัมพันธ์นะการได้มาของตัวเลขเนี่ยเหมือนกัน นะครับผมก็ไปนั่งสังเกตดูก็แล้วกันเนาะนะครับก็ จากการเราเห็นเนี่ย2มันถึงมี2 4 8ผมเห็นแล้ว2คูณ4มันได้8 1คูณ2มันได้2แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยเอาทางขวาเอาซ้ายมือเนี่ยคูณกันจะได้ทางขวามือใช่ไหมเนี่ยเอา2ล่างกับบนเนี่ยคูณกันจะได้ขวามือไอ้นี่ก็เหมือนกันครับ3คูณ question mark จะได้6ใช่ไหมฮะเราก็ไปนั่งสังเกตเอ๊ะ3ไปคูณเลขอะไรวะได้6นะ3คูณเลขอะไรก็คือเลข2นั่นเอง แสดงว่า นะตรงนี้คือ2นะมีค่าเท่ากับ2โอเคไหมฮะจบแล้วนี่คืออนุกรมสัมพันธ์ก็มาลักษณะประมาณนี้ นั่นคือแบบแรกแบบรูปภาพ โอเคแบบรูปภาพต่างๆนะครับ ตัวอย่างถัดมานะฮะ นะเป็นอนุกรมรูปภาพ นะแบบวงกลม โอเคไหมนะครับมีเลข18ใช่ไหมฮะ10 20แล้วก็19 11 3แล้ว question mark แล้วก็12นะนี่คืออนุกรมรูปภาพ นะอนุกรมนะฮะความสัมพันธ์นะฮะอนุกรมสัมพันธ์ให้รูปภาพวงกลมมา1รูปแล้วให้เราหาตำแหน่ง question mark นะให้หาตำแหน่ง question mark ว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับเราก็สังเกตวันนี้ต้องเกิดจากการสังเกตเองว่าการได้มาของตัวเลขก็อยู่ในวงกลมนี้แต่มายังไงแค่นั้นเอง นะผมสังเกตตัวเลขอะไรตัวเลขตรงข้ามกัน นะผมสังเกตตัวเลขตรงข้ามมันจะต่างกัน7 10 กับ 3 ต่างกัน7 18 กับ 11 ต่างกัน7ใช่ไหมฮะ19 กับ 12 ก็ต่างกัน7แสดงว่า 20 กับ question mark ก็ต้องต่างกัน7แต่ตัวเลขข้างล่างเนี่ยก้อนข้างล่างมันจะน้อยกว่าข้างบน ผมก็ไปคิดดูว่าไปคิดเองว่า 20 กับ question mark เนี่ยตัวเลขอะไรไว้ question mark มันยิ่งต่างกับ 20เนี่ยอยู่7แล้วตัวเลขข้างล่างเนี่ยมันต้องน้อยกว่าข้างบน ใช่ไหมครับเพราะนั้นมันต้องต่ำกว่า 20 ครับเราไปนั่งดูซิใครครับตัวเลขอะไรดีครับนะผมก็ไปสังเกตดูก็คือ 13มันเองครับเพราะ 20 ลบ 13 ได้ 7ไง นะฮะแล้ว 13 มันน้อยกว่า 20 ครับแสดงว่าตรงตำแหน่ง question mark เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ13โอเคแค่นี้นี่คือเกี่ยวกับอนุกรมสัมพันธ์ ไปดูอนุกรมสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งครับนะอนุกรมสัมพันธ์อีกแบบก็คือให้ รูปแบบความสัมพันธ์อยู่ในรูปอะไรฮะตารางมา นะให้ความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปตาราง นะ4นะครับแล้วก็นี่เขาถามเราตรงนี้ แล้วก็7แล้วตรงนี้ก็คือความจริงมีตัวเลขแต่เขาละไว้ โอเคไปละไว้ไม่ต้องไปสนใจมันนะเราสามารถเดาตัวเลขได้ทั้งหมดครับ โอเคไหมเราต้องหาความสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์ในแถวนอนแถวตั้งมันจะมีความสัมพันธ์เหมือนกัน นะครับก็เหมือนอนุกรมที่เราเรียนกันมาอนุกรมเพิ่มลดธรรมดานั่นแหละครับแต่วันนี้เขามาสร้างเป็นตารางแค่นั้นเอง นะครับมาสร้างเป็นตารางครับผมก็จะมาสร้างความสัมพันธ์ดูนะว่ามีลักษณะยังไง นะครับ ที่แรกผมดูความสัมพันธ์ของแถวก่อน ความสัมพันธ์ของแถวเนี่ยตัวเลข4ไป7มันเพิ่มขึ้นนะ ทุกๆแถวเนี่ยจะมีความสัมพันธ์เหมือนกัน นะทุกๆแถวมีความสัมพันธ์เหมือนกัน โอเคไหมนะครับ แล้วทางแถวตั้งล่ะครับ นะลักษณะคอลัมน์ล่ะครับผมเห็นแล้ว4มาลดลงครับ เห็นไหมลดลงเนี่ยข้างล่างเนี่ยต่ำกว่าแล้วครับแถวข้างล่างเนี่ยต่ำกว่าข้างบนนะเราก็ไปนั่งวิเคราะห์หาความสัมพันธ์กัน ผมเห็นแล้วตรงเนี้ย ต่างกัน1ลบทิ้งลง1กันใช่ไหม8ลบ1เหลือ7เนี่ย2ลบ1ได้1เห็นไหมผมเห็นนะสังเกตดูแถวล่างก่อนเลยเห็นความสัมพันธ์ชัดเจนดีนี่ผมลองหาความสัมพันธ์แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากผมจะวิเคราะห์ให้คุณเห็นก็แล้วกัน นะครับนะวิเคราะห์ให้คุณเห็น ใช่ไหมนะครับอ่ะเราก็ไปหาความพันธ์ตัวอื่นบ้าง1ไป2เนี่ยบวกเพิ่ม1นี่คือตามแถวนอนนะ แล้วดูสังเกตตรงนี้5ไป8บวกเพิ่มเลยครับเนี่ย3 1 3คุณดูตรงนี้ก็1มา3ตรงนี้ระหว่างแถววันนี้นี่ก็น่าจะเป็นอะไรครับ2นี่คือการเดาบวก1บวก2บวก3ว่าจริงไหม นี่เดานะผมเห็นจากคอลัมน์ที่1ไปคอลัมน์ที่2มันบวกแล้วบวกเพิ่ม1จากการสังเกตคู่นี้แล้วคอลัมน์3ไปคอลัมน์4สังเกตจาก5ไป8บวกเพิ่ม3ระหว่างกลางก็น่าอะไร2ไป3ก็น่าจะบวกเพิ่ม2นี่เดาเอาเนี่ย ใช่ไหมเดาเอาครับผมได้แล้วตัวเลขคำตอบครับ4มา question mark น่าจะบวกเพิ่ม1ว่าจริงไหมน่าจะเป็นคำตอบคือ5ตรงนี้ โอเคได้5แน่นอนเลย ก็4บวก1ได้5นั่นเอง ใช่ไหม4บวก1ได้5ใช่ไหมเราก็สร้างความพันธ์ได้แล้วครับตรงนี้บวก1ตรงนี้ได้เนี่ย5บวก2ได้7เห็นไหมได้เลย7บวก3เดี๋ยวได้10เนี่ยตรงนี้10ใช่ไหมตรงนี้เดี๋ยว10ครับ ใช่ไหมคราวนี้คุณสังเกตที่5ได้5มา4ลบทิ้ง1ใช่ไหมลบทิ้ง1 5มา4ลบ1เนี่ยครับตรงนี้ก็ต้องลบ1เหมือนกัน นะแสดงว่าลบ1หมดเลยนะครับ นะทางแถว ทางแลบ ทางแถวนอนนะทางแถวนอนนะมันจะเพิ่มขึ้นครั้งละ1 2 3แต่ทางแถวตั้งลงมาเนี่ยครับมันจะลบทิ้งทีละ1โอเคมันจะลบทิ้งทีละ1นะครับนะจะลบทิ้งทีละ1นะฮะ จะลบทิ้งเทียวหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นข้อสอบถามตำแหน่ง question mark เราตอบเลขอะไรนั่นเองครับ5นะนี่คืออนุกรมนะครับ สัมพันธ์นะครับอนุกรมสัมพันธ์เราหาความสัมพันธ์จากรูปภาพนั่นเองนะรูปภาพตารางที่เราให้มาโอเคไหมนะครับคราวนี้เราก็มาดูอนุกรมอีกแบบหนึ่งก็คือ ตัวอย่างเอาตัวอย่างถัดมานะตัวอย่าง อนุกรม สัมพันธ์ นะครับ1 2แล้วก็ขีดแล้วก็8ขีด6แล้วอะไรครับขีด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 นั่นคือมีตัวเลขนะแต่เราไม่ได้หาไงครับเขาไม่ได้ถาม ใช่ไหม72 27ขีดเลยก็ถาม question mark ครับเราก็หาเฉพาะตำแหน่งที่ question mark ก็ถามครับ นะหาเฉพาะตำแหน่งที่เขาถามแค่นั้นเองนะครับ อ่ะเราก็ลองดูกันแล้วกันหาความสัมพันธ์แถวนอนแถวตั้งเองนะครับ นะที่ผมเห็นตรงนี้เห็นชัดเลยจาก36ไป72